สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับฝันกับรายการ Passion Food ค่ะ กับประสบการณ์ใหม่ๆในการทำอาหารที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ วันนี้ฝันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ห้องทานข้าวสุพรรณิกาบายคุณยายค่ะ เห็นร้านเก๋ๆแบบนี้นะคะ เราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะฝันอยู่กับพี่เอนะคะเป็นเจ้าของห้องทานข้าวสุพรรณิกาบายคุณยายค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีครับคุณฝัน
พี่พี่เอค่ะเล่าที่มาของห้องทานข้าวแห่งนี้ฟังหน่อยค่ะ
ครับอาหารที่นี่นะฮะเป็นอาหารของคุณยาย ซึ่งคุณยายเนี่ยเป็นคนตราดที่อยู่ที่เขาสมิงนะครับแล้วก็ย้ายมาเลี้ยงหลานที่ขอนแก่นเพราะฉะนั้นที่บ้านเนี่ยคุณยายจะทำอาหารให้ตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอาหารที่นี่เนี่ยจะมีทั้งอาหารภาคตะวันออกที่เป็นเมืองตราดแล้วก็อาหารขอนแก่นแซมเข้ามานะครับ
ค่ะ ก็เลยไม่อยากจะเก็บไว้เอง
ครับก็ถึงเวลาที่อยากมาให้คนอื่นลิ้มลองอาหารคุณยายบ้างซึ่งตอนนั้นได้เปิดร้านนึงขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่คุณยายเสียไประลึกถึงคุณยายก็เลยเอาสูตรคุณยายเนี่ยมา
เหมือนเราอยู่กับคุณยายตลอด
เปิด ใช่ครับครับ
ค่ะทีนี้เดินเข้ามาค่ะเราเห็นถึงความโดดเด่นของการออกแบบพี่เอที่นี่เนี่ยเราออกแบบยังไงบ้าง
ครับ เราจะพยายามใช้วัสดุที่เป็นแบบท้องถิ่นของอีสานนะครับไม่
ใช่มีอะไรนะที่คนข้าวเหรอ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเป็นกระบมนะครับจะเป็นไม้ฟืมใช้ทอเสื่อ
ค่ะอ๋อกระบม อ๋อ
จะเป็นเทอราคอตตาดินเผาแล้วจะเป็นผ้าไหมมัดหมี่ขอนแก่น
ค่ะ คือเราเอามาหมดเลย
นะครับคือเอาคอนเซ็ปต์พวกนี้มาทำให้ออกแบบให้เป็นร่วมสมัย แล้วก็เหมาะกับร้านที่อยู่ในเมือง
ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยเราเป็นอาหารไทยพื้นบ้าน
ครับ ครับ
จะแตกต่างจากร้านอาหารไทยทั่วไปยังไงพี่เอ
คืออย่างแรกก็คือเป็นอาหารภาคตะวันออก
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในกรุงเทพเองเนี่ยอาหารตราดอาหารภาคตะวันออกเนี่ยถือว่าหายาก
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็บรรยากาศที่เราต้องการที่จะนำเสนอเนี่ยก็จะเป็นให้คนเข้ามานึกถึงอาหารที่คุณแม่คุณยายเคยทำให้ทานเมื่อตอนเด็กๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อคืออารมณ์จะแบบอ้อมคำแรกนี่นึกถึงตอนเด็กๆเลย
ใช่แม้กระทั่งเรื่องของ Presentation เรื่องของรสชาติอาหารก็จะเป็นรสชาติถ้าพูดง่ายๆคือบ้านๆคุณยายทำให้ทานคุณแม่ทำให้ทานสมัยเก่าสมัยโบราณ
ค่ะ อืม ค่ะ วันนี้เนี่ยจะขอมาเป็นหลานสักวันหนึ่งนะคะพี่เอ
ครับแล้วก็ทราบมาว่าน้องฝันเนี่ยอยากจะไปทำอาหารขึ้นครัวที่ร้านเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้จะพาไปทำปลาทูทอดน้ำปลา
อืม
ครับซึ่งเป็นเมนูพิเศษที่คุณยายทำให้ตั้งแต่เด็กเลยแล้วใช้วัสดุที่มาจาก
ค่ะ
Ingredient ที่มาจากเมืองตราดจริงๆ
อาสดใหม่จากตราดมาเลยที่นี่นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปพบเชฟอ้วนกันดีกว่านะคะ ตอนนี้อยู่กับ Passion Chef ของเราแล้วค่ะ พี่อ้วนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องฝันเชฟอ้วนนะคะ เป็นเชฟของห้องทานข้าวสุพรรณิการ์ทองหล่อค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอมาเป็นลูกหลานที่ห้องทานข้าวนี้นะคะ
โอ้เชิญเลยค่ะยินดีค่ะน้องฝัน
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันดี
อ่าที่คุยกันไว้ปลาทูทอดน้ำปลาดีค่ะ
ใช่แล้ว
นี่ไงคะน้องฝัน
คือง่ายที่สุดแล้ว
ใช่และอร่อยด้วย
<laughs> โอ้โหปลาทูเนื้อเนียนมากเลยอ่ะพี่อ้วน
เห็นไหมคะ ตาจ้องน้องฝันอยู่เลย
โอ้โหถ้าอย่างนั้นเราไปทำกันเลยดีกว่า
พร้อมแล้วยังเชิญเลยค่ะ
พี่อ้วนค่ะแล้วเรามีวิธีการเลือกปลาทูไหมคะ
ค่ะ มีสิคะน้องฝันเรากดไปที่ท้อง
ยังไง ถ้าแก่คือไม่เอาเหรอคะพี่อ้วน
ถ้าแก่ก็ไม่อร่อยค่ะ
อ๋อไม่อร่อยเอาเด็กๆเนาะ
ค่ะค่ะ เอาเด็กๆอ้อๆอย่างนี้ล่ะ
อ๋ออ๋อแล้วกดที่ท้องยังไง
อ่ากดลงไปเนื้อมันนุ่มลงอย่างเงี้ยโอเคใช้ได้
อ๋อ นุ่มๆอย่างนี้
ถ้าปลาทูมีอายุเยอะท้องตรงนี้มันจะแข็งค่ะ
อ๋อ แข็งแก่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เออ แบบนี้
นี่นี่ปลาทูอ้อๆนะคะ
ก็คืออ้อๆแล้วก็อร่อยแน่นอนสดๆจากเมืองตราด
ค่ะใช่ค่ะอร่อย แล้วก็มาจากวัดตราดค่ะ
อ่าทีนี้ยังไงต่อ
ค่ะเสีย ความร้อนปานกลาง
อืมคือไม่ร้อนมากนะ
นะคะอย่าไม่ร้อนมาก แต่ถ้าร้อนมากหนังปลาแตกหมดเลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ นี่คือเคล็ดลับว่าไฟต้องกลาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ พอเสร็จแล้วเราก็หย่อนปลาลงไป
ๆ อ่า แล้วทำไมเราต้องให้แบบสุก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่อ้วน
เพราะว่าเนื้อไอ้น้ำปลาดีที่เราจะราดเนี่ย มันจะได้เข้าไปในเนื้อปลาได้ดี
อืม
แต่ถ้าเราทำกรอบไปเลยอ่ะมันจะมีไม่มี texture กับปลาเลยก็เหมือนเราเอาเนื้อปลาไปจิ้มน้ำปลาเฉย
ค่ะ โอ้แบบกรอบๆได้ไหมอ่ะ อ๋อ ค่ะ ถามถึงน้ำปลาบ้างน้ำปลาดีคืออะไรคะ
ๆค่ะค่ะ
ยี่ห้อของเขาหรือว่าชนิดของเขา
น้ำปลาดีนี่คือน้ำปลาบริสุทธิ์ เป็นน้ำปลาที่กลั่นออกมาเป็นน้ำแรกของน้ำปลา
ค่ะ
ไม่มีส่วนผสมของอะไร
ก็คือข้นสุดเลย
ใช่เป็นเหมือนหัวเชื้อน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเป็นปลาจริงๆ อ๋อ จะว่าง่ายก็ง่ายนะพี่อ้วนค่ะ แต่ว่ายากก็ยากนะ
ค่ะ จะยากตอนแกะก้างนี่แหละค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> ความประณีตอยู่ตรงนี้นะคะพอการทอดเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องแกะก้างนะ
นี่ค่ะ ทอดออกมา ค่ะ ห้านาทีเขาจะได้ปลาทูลักษณะนี้ค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาเอาก้างออกกัน
ตัดหัวออกก่อน
ตัดหัวออกก่อน
ค่ะ ตัดหัวออกก่อนนะคะ
แอบ ค่ะอ๋อผ่าท้อง
อ่าผ่าท้อง
ก็คือแบ่งแบบ
ใช่ค่ะ
สองฝั่งเนื้อสองฝั่งของเขา
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาก้าง
นี่ไงลูกก็จะโอ้โหไอร้อน
นี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ แล้วก็ใช้มีดอีกตัวหนึ่งช่วย
อ๋ออุปอุปกรณ์
ก็ตัดมันออก
ถ้าเราใช้แบบช้อนส้อมอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ แล้วแต่ถนัด
อ๋อแต่ว่ามีดแกะสลักมันก็จะแบบ
นี่ค่ะ ใช่
เล็กกว่าถนัดกว่าสำหรับเชฟ
ค่ะ ใช่
พี่อ้วนทำง่ายมากเลยอ่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ได้แล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อ๋อเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนต่อไปนะคะ น้องฝันคือน้ำราดปลาทูที่เราใช้น้ำปลาดี
ค่ะ น้ำราดปลาทู
เราไม่ใช้น้ำปลาดีอย่างเดียวนะคะ เรามีน้ำซุปผสมค่ะ
ใช้อะไรด้วย น้ำซุปด้วยน้ำซุปนี่เลยทำจากอะไรบ้างคะพี่อ้วนคะ
นี่ค่ะนี่เลยค่ะ ใจกระหล่ำค่ะ
ใจกะหล่ำใจกะหล่ำอย่างเดียวเลยเหรอ
ต้ม ค่ะ ก็ตอนใส่ใส่หอมใหญ่ไปด้วยค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะหนึ่งกระบวยแค่หนึ่งกระบวยค่ะ
แค่นี้เองเหรอ หนึ่งกระบวยเล็กแบบนี้นะคะ
ค่ะ
น้ำซุปหอมมาก
ค่ะ น้ำซุปได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ น้ำปลาดีเท
แล้วยังไงต่อ
เทผสมกันเลยค่ะ
เทผสมกันอันไหนเทไปอันไหน
อันได้ค่ะ ได้ทั้งนั้นค่ะ
ได้หมดเลยเหรอคะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะแล้วก็น้องฝันก็เอากระบวยโคนค่ะ
ฟืบ คน เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วค่ะอ่า
ได้แล้วน้ำราดปลาทู
ต่อไปเชิญเลยค่ะ ไปราดที่ปลาทู
อ๋อไปราดที่ปลาทูเลยเหรอคะ
ฝีมือตัวเองค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปราดที่ปลาทูกันค่ะเรียบร้อยเหมือนว่าวิธีนี้ยากที่สุดพี่อ้วน
ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> ราดเลยนะคะ
<laughs> ราดเลยค่ะ
ต้องแบบว่ามีเทคนิคไหมอ่ะ
อ่าราดให้ครบทุกตัวนะคะ
อ๋อ เหรอ
ค่อยๆค่ะ
แบบนี้เหรอ
ใช่ ถูกต้องแล้ว เก่งเนี่ย
อ่าอาบน้ำนะจ๊ะ
อื ม ค่ะ นี่ค่ะ
เรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อยแล้วค่ะปลาทูทอดน้ำปลาค่ะเดี๋ยวเราลงไปชิมกันนะคะ
นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปชิมฝีมือฝันกัน
อือฮึ
และนี่ก็คือเมนูปลาทูทอดน้ำปลาค่ะ
ค่ะ
ได้เวลาแล้วงั้นตักเนื้อปลาทูแล้วเราต้องแบบให้โดน
เชิญเลยค่ะ ค่ะ ให้โดนน้ำใช่
น้ำปลาเนาะ ที่เราทำกันเองกับมือเนี่ยนะคะ
ใช่ ค่ะนี่แหละค่ะ
แบบนี้
ใช่ ปั๊บ อ่า
กับข้าวสวยร้อนๆนะคุณผู้ชมไม่อยากจะโชว์เลยว่าฝีมือหอมนะ
ร้อนค่ะ ก็ ใช่
น้ำปลาดีปกติ
ใช่ หอมน้ำปลาดีค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นบางที่เนี่ยกลิ่นแรงนิดนึงนะคะ
ค่ะ นี่เรามีน้ำซุปของกะหล่ำช่วยในการลดความรุนแรงของกลิ่น
อร่อยไม่เค็มมากพอเขามีน้ำซุปกะหล่ำมารวมกันปุ๊บเนี่ยรสชาติเขาจะแบบกำลังดีค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ชุ่มน้ำตัวเนื้อกับข้าวสวยร้อนๆมันเข้ากันดีมาก
ใช่ ค่ะ ดีใจนะคะที่คุณฝันชอบเมนูนี้ เป็นเมนูพื้นบ้านง่ายๆค่ะ ทำทานได้ทุกครัวเรือนค่ะ
แล้วก็น้องๆหนูๆน่าจะชอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละทีเด็ดของเขา
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาชิมบ้างมายังไงคะพี่อ้วน
มาง่ายมากค่ะ
ค่ะ
ทองหล่อค่ะสุขุมวิทห้าสิบห้าค่ะอยู่ตรงข้ามกับธนาคารกรุงไทย
อืม ค่ะ อืม
อยู่ติดกับธนาคารกรุงเทพค่ะจำได้ง่ายค่ะ
อ๋อ จำง่ายๆนะ
ห้องทานข้าวสุพรรณิการ์ เรามีเวลาเปิดสองช่วงด้วยกันนะคะ
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองครึ่งเนี่ยเป็นช่วงเช้านะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนช่วงเย็น ห้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ เดือนหน้านี่เราจะมีเมนูซีซั่นป่าจระเม็ดนะคะ
อืม
มีหลายช้อยให้เลือก ไม่ว่าจะทานแบบไหนเชิญมาได้นะคะ
ค่ะ
ห้องทานข้าวสุพรรณิการ์ค่ะ
อืม วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณ Passion Chef ของเรานะคะ พี่อ้วนจากห้องทานข้าวสุพรรณิการ์ by คุณยายค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะ อยากจะติดตามชมเราย้อนหลังค่ะ เข้าไปที่ YouTube นะคะ search ว่า Passion Food Network ค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับครั้งหน้าค่ะ จะพาไปเปิดประสบการณ์ทำอาหารที่ไหนต้องติดตามให้ได้ทาง The Living Show วันนี้ Passion Food ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ